ธงพลิ้วปลิวไสวโบกพัดไปดูน่าชม ฟ้าเหลืองงามเหมาะสม
สวัสดีครับเด็กๆ วันนี้เรามาพบกับคุณครูธีรพงศ์อีกแล้วนะครับ เป็นตอนที่เจ็ดแล้วนะครับ ในวิชาสังคม วันนี้นะครับคุณครูจะมาสอนเรื่องเกี่ยวกับการผลิตสินค้าและบริการนะครับ จะเป็นอย่างไรไปเรียนกันเลย ก่อนอื่นนะครับ เรามาดูผังสาระการเรียนรู้ก่อนนะครับ ซึ่งจะแบ่งออกเป็นสองหัวเรื่องนะครับ เรื่องแรกก็คือปัจจัยการผลิตสินค้าและบริการ แล้วก็เรื่องที่สองก็คือปัจจัยที่มีอิทธิพลต่อการผลิตสินค้าและบริการครับ เรามาดูเรื่องแรกเลยนะครับ ปัจจัยการผลิตสินค้าและบริการนะครับ ความหมายของสินค้าและบริการ สินค้าคือสิ่งที่ผลิตขึ้น สามารถนำมาซื้อขายหรือแลกเปลี่ยนกันได้ อีกทั้งสามารถนำมาใช้ประโยชน์เพื่อตอบสนองความต้องการของมนุษย์ครับ ในรูปภาพนะครับก็จะเป็นสินค้าที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิต ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้านะครับ ของใช้ส่วนตัว ยารักษาโรคนะครับ แล้วก็เป็นพวกผลไม้เป็นอาหารนะครับ แล้วก็ เป็นที่อยู่อาศัยครับ เรามาดูความหมายของคำว่าบริการ บริการคือการผลิตที่ให้ประโยชน์ในด้านการอำนวยความสะดวก สบาย ความพึงพอใจ ความรู้และความบันเทิง เช่น การให้บริการตัดผม การให้บริการรถโดยสารประจำทางการให้บริการรักษาพยาบาล เรามาดูหัวข้อถัดไปนะครับ ความหมายแล้วก็ประเภทของปัจจัยการผลิตสินค้าและก็บริการ ปัจจัยการผลิตคือ ทรัพยากรต่างๆที่ผู้ผลิตนำมาใช้ในกระบวนการผลิต เพื่อทำให้เกิดสินค้าและบริการ ปัจจัยการผลิตแบ่งออกเป็นสี่ประเภทได้แก่ หนึ่ง ที่ดินครับ ที่ดินนอกจากจะหมายถึงพื้นแผ่นดินแล้วนะครับ ยังรวมถึงทรัพยากรธรรมชาติทั้งหมดที่อยู่ภายใต้พื้นแผ่นดิน แล้วก็บนพื้นแผ่นดิน เช่นแร่ที่อยู่ใต้ดินนะครับ แล้วก็ป่าไม้ สอง แรงงาน ในทางเศรษฐศาสตร์นะครับ แรงงานนอกจากผู้ใช้กำลังแรงกายแล้ว ยังรวมถึงแรงงานที่ใช้ความคิดหรือสติปัญญาด้วย ดังนั้นนะครับ ผู้จัดการของบริษัท ห้างร้าน พนักงานรัฐวิสาหกิจ ข้าราชการ กรรมกร ต่างก็นับเป็นแรงงานทั้งสิ้นครับ สาม ทุน ทุนหมายถึงวัสดุอุปกรณ์ เครื่องมือ เครื่องจักร โรงงาน สำนักงาน และสิ่งต่างๆ ที่นำมาใช้ในการผลิตสินค้าและก็บริการครับ และอันสุดท้ายนะครับ ก็คือผู้ประกอบการ หมายถึงความสามารถในการบริหารจัดการนำเอาปัจจัยการผลิตต่างๆ มาเปลี่ยนแปลงให้เป็นสินค้าและบริการ ผู้ประกอบการจึงมีบทบาทสำคัญในการผลิตสินค้าและก็บริการครับ เรามาดูหัวข้อถัดไปนะครับ การผลิตสินค้าและบริการนะครับที่มีอยู่ในท้องถิ่น ผู้ผลิตนะครับต้องคำนึงถึงหลักการสำคัญคือผลิตอะไร ผลิตอย่างไร และผลิตเพื่อใครนะครับ ภายใต้ปัจจัยการผลิต ที่มีอยู่อย่างจำกัด นอกจากนี้แต่ละท้องถิ่นนะครับยังมีปัจจัยการผลิตที่แตกต่างกันไปตามสภาพแวดล้อมครับ เรามาดูตัวอย่างนะครับการผลิตสินค้าและบริการนะครับที่มีอยู่ในท้องถิ่นนะครับเช่น เครื่องปั้นดินเผาเกาะเกร็ดจังหวัดนนทบุรีนะครับเป็นสินค้าที่ผลิตจากดินเหนียว ที่เคยมีมากในท้องถิ่นและเป็นภูมิปัญญาที่สืบทอดมาจากบรรพบุรุษ ซึ่งเป็นของชาวมอญนะครับที่อพยพเข้ามาในประเทศไทยสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลายเครื่องปั้นดินเผานะครับที่มีชื่อเสียงคือ หม้อน้ำลายวิจิตร ซึ่งนำมาเป็น ตราสัญลักษณ์ประจำจังหวัดนนทบุรีนะครับนอกจากนี้ยังได้มีการพัฒนารูปทรงต่างๆเช่น โอ่งอ่างโคมไฟถ้วยที่มีความทันสมัยมากขึ้น ปัจจัยที่ใช้ในการผลิตนะครับเครื่องปั้นดินเผามีดังนี้ที่ดินนะครับก็คือได้แก่ดินเหนียว ซึ่งเป็นทรัพยากรที่มีมากในท้องถิ่นนะครับสถานที่ผลิตและจำหน่ายเครื่องปั้นดินเผานะครับก็อยู่ในหัวข้อของที่ดินทุนนะครับได้แก่อุปกรณ์แกะสลักดินเตาเผาแป้นหมุนสำหรับปั้นดินเหนียวนะครับแล้วก็แรงงานนะก็คือพวกช่างปั้นดินนะครับช่างแกะสลัก คนขายสินค้าและสุดท้ายนะครับผู้ประกอบการก็คือเจ้าของกิจการเครื่องปั้นดินเผานั่นเองครับ เรามาดูอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับ ผลิตภัณฑ์จักสานจากกระจูดนะครับจังหวัดพัทลุงนะครับ เป็นพืชท้องถิ่นของภาคใต้เจริญเติบโตได้ดีในบริเวณที่มีน้ำท่วมนะครับซึ่งคนในท้องถิ่นนะครับ นำกระจูดที่ตากแห้งแล้วมาจักสาน เป็นสิ่งของเครื่องใช้ในชีวิตประจำวันเช่นเสื่อตะกร้ากระเป๋านะครับเป็นภูมิปัญญาที่สืบทอดกันมานะครับปัจจุบันนะฮะ ผลิตภัณฑ์จากกระจูดได้รับการพัฒนา ให้มีรูปแบบที่สวยงามแล้วก็ทันสมัยมากขึ้นด้วยปัจจัยในการผลิตเครื่องจักสานจากกระจูดมีดังนี้ครับ หนึ่ง ที่ดิน ได้แก่กระจูดซึ่งเป็นพืชท้องถิ่น สถานที่ผลิตและจำหน่ายผลิตภัณฑ์จากกระจูดนะครับ ทุนได้แก่เครื่องรีดกระจูดเครื่องจักรเย็บ บล็อกต่างๆนะครับสีย้อมอุปกรณ์ต่างๆที่ใช้ในการผลิต แรงงานได้แก่ช่างสาน คนขายสินค้าและ นะครับผู้ประกอบการได้แก่เจ้าของกิจการผลิตงานจักสานกระจูดครับ เรามาดูหัวข้อถัดไปนะครับ การใช้เทคโนโลยีในการผลิตสินค้าและบริการ การตัดสินใจผลิตหรือขายสินค้าและบริการต้องพิจารณาถึงสิ่งที่ใช้ในการผลิตด้วยนะครับ โดยการนำทรัพยากรที่มีมากในท้องถิ่น มาผลิตสินค้าและบริการ โดยใช้เทคโนโลยีในการผลิตที่เหมาะสม เพื่อเพิ่มปริมาณและคุณภาพในการผลิต เทคโนโลยีจึงหมายถึงนะครับ วิทยาการหรือความก้าวหน้าที่สามารถนำมาใช้พัฒนาการผลิต และแก้ปัญหาสิ่งที่เกิดขึ้นจากการผลิตสินค้าและบริการได้ครับ เรามาดูนะครับการใช้เทคโนโลยีในการปลูกพืชไร้ดินนะครับ เป็นการปลูกพืชโดยใช้น้ำซึ่งมีธาตุอาหารที่เหมาะสมต่อความต้องการของพืชนะครับละลายอยู่ การปลูกพืชไร้ดินนะครับ สามารถปลูกได้ตลอดทั้งปี เป็นการเพิ่มมูลค่าให้แก่ผลผลิต ช่วยประหยัดพื้นที่ในการปลูก ง่ายต่อการควบคุมและป้องกันโรคและก็แมลง ผลผลิตที่ได้จึงมีความสดสะอาดและมีคุณภาพดีครับ หัวข้อถัดไปนะครับ ราคาน้ำมันเชื้อเพลิงแล้วก็วัตถุดิบ อันนี้นะครับมีผลกระทบนะครับต่อต้นทุนในการผลิต กล่าวคือหากน้ำมันเชื้อเพลิงมีราคาสูงขึ้น ต้นทุนในการผลิตก็จะสูงขึ้นตามนะครับ เพราะต้องใช้น้ำมันเชื้อเพลิงในการเดินเครื่องจักร และเพื่อใช้ขนส่งสินค้า ราคาวัตถุดิบ เมื่อวัตถุดิบที่นำมาใช้ในการผลิตสินค้าและบริการมีราคาสูงขึ้น ก็จะส่งผลต่อต้นทุนในการผลิตที่สูงขึ้นด้วยนะครับ สินค้าและบริการจึงมีราคาแพงขึ้นครับ หัวข้อสุดท้ายนะครับ พฤติกรรมนะครับของผู้บริโภค มนุษย์มีความต้องการสินค้าและบริการต่างๆ อย่างไม่มีที่สิ้นสุดนะครับ หรือมีความต้องการอย่างไม่จำกัด โดยทั่วไปนะครับ พฤติกรรมของผู้บริโภคที่มีผลต่อการซื้อและการขายสินค้าและบริการได้แก่ หนึ่ง ราคา โดยทั่วไปนะครับ ถ้าสินค้ามีคุณภาพเท่าๆกัน หรือคล้ายกันนะครับ ผู้ซื้อจะพอใจสินค้าที่มีราคาถูกกว่า ดังนั้นนะครับ สินค้าที่มีราคาถูกกว่า จึงขายได้ดีกว่า สังเกตได้ว่า เมื่อผู้ขายลดราคาสินค้าก็จะช่วยให้ขายได้ดีขึ้น สอง คุณภาพ สินค้าที่มีคุณภาพนะครับ มีรูปแบบที่สวยงาม ใช้ได้คงทนนะครับ ย่อมได้รับความนิยมมากกว่าสินค้าที่มีคุณภาพต่ำ ดังนั้นนะครับ สินค้าที่มีคุณภาพดี จึงเป็นที่นิยมของผู้ซื้อโดยทั่วไปนะครับผู้ซื้อยอมนะครับที่จะจ่ายเงินเพิ่มขึ้นเพื่อซื้อสินค้าที่มีคุณภาพดี สาม การโฆษณา การโฆษณานะครับเป็นการกระจายข้อมูลทำให้ผู้ซื้อรู้จักสินค้าและบริการชนิดนั้นเพิ่มมากขึ้นเช่นการโฆษณาในสื่อออนไลน์วิทยุโทรทัศน์ช่วยทำให้ผู้ซื้อรู้จักนะครับและอยากทดลองซื้อสินค้าและใช้บริการ การโฆษณานะครับจึงมีส่วนนะครับช่วยทำให้ขายสินค้าและบริการได้มากขึ้นดังจะเห็นได้ว่าผู้ขายพยายามโฆษณาสินค้า และบริการของตนเองในรูปแบบที่แปลกใหม่เพื่อให้เป็นที่สนใจของผู้ซื้ออยู่เสมอ สี่ ระดับรายได้นะครับของผู้บริโภคโดยทั่วไปนะครับเมื่อผู้บริโภคมีรายได้มากขึ้นความต้องการซื้อสินค้าและบริการก็ย่อมมากขึ้นด้วย โดยผู้ที่มีรายได้น้อยจะเลือกบริโภคสินค้าและบริการที่มีความจำเป็นก่อน และข้อสุดท้ายนะครับข้อที่ห้า รสนิยมของผู้บริโภคนะครับ หมายถึง ทัศนะหรือความชื่นชมส่วนบุคคลที่มีต่อสินค้าและบริการชนิดนั้นๆรสนิยมนะครับในการบริโภคที่แตกต่างกันนะครับมีผลทำให้พฤติกรรมนะฮะการบริโภคของแต่ละบุคคลแตกต่างกันไปเช่นรสนิยมในการท่องเที่ยวนักท่องเที่ยวบางคนชอบ ท่องเที่ยวป่าในขณะที่นักท่องเที่ยวบางคนชอบเที่ยวทะเลนะครับ ครับสำหรับในคลิปนี้นะครับคุณครูก็มีเนื้อหาที่จะสอนนักเรียนนะครับเพียงเท่านี้นะครับ บางคนบอกว่าเนื้อหาคล้ายกับคลิปต้นๆนะครับอันนี้คุณครูเอามาเสริมให้อีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ ส่วนท้ายของคลิปนะครับ จะไม่มีในคลิปต้นๆนะครับเป็นการเสริมเพิ่มเติมเข้าไปอีกนะครับ ดังนั้นนะครับ ท้ายคลิปนะครับนักเรียนไม่ต้องทำงานส่งแล้วนะครับ ให้เขียนเฉพาะชื่อชั้นเลขที่นะครับเพื่อเป็นการเช็คชื่อเข้าเรียนอย่างเดียว แล้วพบกันนะครับในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ
ธงพลิ้วปลิวไสวโบกพัดไปดูน่าสม ฟ้าเหลืองงาม